สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ แปด เป็นการกระทำพันธสัญญาหรือเป็นการระลึกถึงพันธสัญญานะครับที่พระยาเวห์นั้นเนี่ยได้ทรงประทานให้กับชนชาติอิสราเอลนะด้วยการที่โมเสสเองนั้นเนี่ยได้อ่านพันธสัญญาและประชาชนอิสราเอลเองได้ตอบรับว่าพระวจนะของพระยาเวห์ทั้งหมดจะกระทำตามนะพวกเขาจะกระทำตามนั้นแล้วก็ได้พูดพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ได้พูดถึงสองครั้งด้วยกันที่พวกเขาเองนั้นได้กล่าวแบบนั้นและในขณะเดียวกันไม่ได้มีเพียงแค่พระวจนะที่พวกเขาเองนั้นฟังและตอบสนองด้วยการบอกว่าจะกระทำตามนะแต่ก็จะมีเรื่องของโลหิตของโคนะครับที่กระทำเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญาพี่น้องครับเราคุ้นเคยกับเรื่องของโลหิตแห่งพันธสัญญาไหมครับ โลหิตแห่งพันธสัญญาเองนั้นถูกกระทำ สำเร็จเนาะผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ที่พระเยซูเองนั้นได้ทรง สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนแล้วก็หลั่งพระโลหิตของพระองค์ลงมาและพระโลหิตนั้นก็เป็นดั่งพันธสัญญายืนยันว่าพระองค์จะทรงเป็นผู้ที่รักษาพันธสัญญาเมื่อประชากรของพระองค์เองนั้นเนี่ยรักษาพระวจนะของพระเจ้าไว้ในชีวิต เช่นเดียวกันครับชีวิตของเราที่เดินติดตามองค์พระเยซูคริสต์เราไม่ได้เดินติดตามพระองค์เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการอวยพรในชีวิตของเราหรือพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้ชีวิตของเรา แต่เรามีชีวิตที่เดินติดตามพระองค์และผูกพันกับพระองค์ด้วยพันธสัญญา นะครับคือเป็นพันธสัญญาที่เริ่มต้นด้วยพระเจ้าและพระองค์เองนั้นได้นำเราเข้ามาอยู่ในพันธสัญญานี้ด้วยคำมั่นสัญญาอันหนักแน่นและด้วยคำมั่นสัญญาที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเช่นเองให้เราเองได้เห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ในพันธสัญญาแบบนี้นะครับเพราะว่าชีวิตของเราเองนั้นจะมากระทำพันธสัญญาอยู่ดีๆเราคิดอยากจะทำพันธสัญญากับพระเจ้าเองโดยที่เราเป็นผู้เริ่มต้นเองนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกระทำแบบนั้นได้นะครับเพราะว่าใครล่ะที่จะดึงพระเจ้าลงมาเพื่อที่จะร่วมพันธสัญญาในชีวิตได้มีแต่การที่พระองค์นั้นทรงประทานพระคุณให้กับเราทั้งหลายเราจึงต้องตระหนักถึงพระคุณของพระเจ้านะครับที่พระองค์เองนั้นเนี่ยได้ทรงโปรดให้เราเองนั้นได้เข้าร่วมพันธสัญญานิรันดร์ของพระเจ้าผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ผ่านทางโลหิตของพระองค์ผู้ทรงโปรดหลั่งไหลออกมาเพื่อชำระชีวิตของเราเราจึงได้อยู่ร่วมในพันธสัญญาของพระองค์ และการอยู่ร่วมในพันธสัญญาของพระองค์เองนั้นสิ่งสำคัญคืออะไรครับคือการที่เรารักษา รักษาพระวจนะของพระเจ้าไว้ในชีวิตของเรารักษาถ้อยคำของพระเจ้าไว้ในชีวิตของเรา และรักษาจุดยืนแห่งความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ไว้ในจิตใจและในชีวิตของเรา อย่าให้เราเองนั้นหันซ้ายหรือแลขวาไปทางใดครับ แต่ให้เราเดินตามความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้า เดินตามพระเยซูคริสต์วันต่อวันก้าวต่อก้าวด้วยใจที่ระมัดระวังที่จะกระทำตามถ้อยคำของพระองค์ ขอหนุนใจพี่น้องนะครับ พระวจนะของพระเจ้าเป็นดังโคมสองเท้าและนำชีวิตของเรา พระวจนะของพระเจ้าเป็นดังอาหารที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเรา พระวจนะของพระเจ้าเป็นดังน้ำที่เข้ามาชำระชีวิตของเรา และพระวจนะของพระเจ้าทำให้เราเองนั้นเติบโตขึ้นในทางของพระองค์ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นความสำคัญและคุณค่าในพระวจนะของพระเจ้า ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเก้าเองนั้นก็บทหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ ก็พูดถึงเรื่องของพระวจนะของพระเจ้า เช่นหนุนใจพี่น้องให้เราเองนั้นมีชีวิตติดตามพระเยซูคริสต์สะท้อนออกมาด้วยการดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า นี่คือชีวิตที่อยู่ในพระสัญญาของพระองค์ ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องนะครับ